ครับก็เดี๋ยวแนะนำกลุ่มก่อนนะครับ กลุ่มผมคือกลุ่ม โอ ที นะครับ ก็วันนี้ก็ชื่อก็บอกว่ากลุ่ม โอ ที ก็คือเป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนนะครับ ก็เดี๋ยวยกตัวอย่างช่วงนี้รถยนต์มีนโยบายของรัฐบาลนะครับ ว่าเรื่องหนึ่งแสนรถยนต์อ่า ลดหย่อนภาษีนะครับ แล้วก็จะได้ตรงนี้มาทำให้ยอดของผลิตรถยนต์เนี่ยสูงขึ้นนะครับ เราเป็นโรงงานอ่าประกอบชิ้นส่วนรถยนต์นะครับ เราก็ช่วงเดือนเนี้ยสามเดือนข้างหน้าเนี่ยยอดค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ แล้วก็ มีผมเองเนี่ยเป็นผู้จัดการโรงงานนะครับ ก็มีผู้จัดการแล้วก็มีพนักงานคนงานนะครับ เดี๋ยวก็จะมีสามท่านตัวละครนะครับ ก็ช่วงเดือนเนี้ย ก็เดี๋ยวผมจะต้องคุยกับทางผู้จัดการก่อนนะครับ คือเดือนเนี้ยปกติยอดผลิตเราเดือนหนึ่งเนี่ยเราอยู่ที่ประมาณหนึ่งหมื่นนะครับ แต่ว่าเดือนนี้เราจะต้องเอาสองหมื่นเลย ทีนี้มันมีปัญหาว่าเราจะต้องทำงานเจ็ดวันเนี่ย ทีนี้หัวหน้ามีแผนงานยังไงบ้างที่จะ เร่งยอดนะครับ วันหนึ่งเนี่ยเราได้อยู่ประมาณอาจจะ วันละสองร้อยแต่เราต้องการได้อัพวันละสี่ร้อยโดยพนักงานทำยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเรามีแผนงานยังไงบ้าง อยากให้หัวหน้าคุยกับลูกน้อง แล้วก็เอาแผนงานมาคุยกับผมหน่อยนะครับ
ครับ เดี๋ยวขอผมไปคุยกับทางลูกน้องก่อนนะครับ
ได้
เอ่อ วันนี้พี่ไปประชุมมา กับระดับบริหารนะครับของโรงงานก็ มีเรื่องมีข่าวดีมาแจ้งก็คือตอนนี้บริษัทเนี่ยได้รับออเดอร์ เยอะมากนะครับ แล้วก็ทำให้เราผลิต สินค้าส่งลูกค้าไม่ทันนะครับ ทีนี้ เอ่อ จะแก้ปัญหาได้ก็คือเอ่อเบื้องต้นเราต้องเพิ่มเวลาทำงาน ใช่ไหมครับแต่ว่าเป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันเนี่ย อ่าแต่ละคนก็ ทำงานได้ตามกฎหมายก็คือ โอ ที อาทิตย์หนึ่งต้องไม่เกินสามสิบหกชั่วโมงนะครับทุกคนก็อยากจะมีวันหยุดไปดูแล ครอบครัวใช่ไหมครับตัวพี่เองก็อยากจะมีวันหยุดเหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้ในเมื่อเราต้องทำเพื่อบริษัทเนี่ย เอ่อพี่ก็อยากจะถามทางกับทางน้องๆก่อนว่ามีข้อเสนออะไรเป็นพิเศษไหมที่จะให้บริษัท เอ่อชดเชยในสิ่งที่เราต้องมาเสียสละกันตรงนี้นะครับ
ต้องทำงานเพิ่มเยอะไหมอะค่ะพี่วันหนึ่งอะค่ะ
ก็จริงๆแล้วถ้าคำนวณตามเวลาเนี่ย มันแทบจะไม่มีวันวันหยุดเลยนะครับวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย ก็ต้องมาทำงาน
ปกติหนูทำงานเข้าแปดโมงเลิกห้าโมงเย็นเงี้ยค่ะหนูต้องทำต่อไปอีกกี่ชั่วโมงอะค่ะ
ครับ ก็ถ้าคำนวณแล้วเนี่ยต้องประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ
สี่ชั่วโมงอะค่ะ
ครับ
ก็กลับบ้านดึกเลยสิคะ
ครับ
อันตรายปะคะพี่
ทีนี้ทีนี้เรามีอะไรที่จะเสนอไหมตรงนี้
เราต้องทำทุกวันเลยหรือเปล่าคะ
เอ่อถ้าถ้าคำนวณแล้วเนี่ยเราสามารถสลับกันหยุดได้ ก็คือไม่ได้หยุดพร้อมกันนะครับ มันก็พอจะเป็นไปได้ แต่ทีนี้ว่าจะจะให้อยากให้น้องๆเนี่ย ไปคุยกันเองก่อนว่าจะจะจะผลัดกันหยุดวันไหนเลยนะครับ ก็จะนำเสนอแผนงานมาว่าใครจะหยุดวันไหน แล้วก็เรื่องของสวัสดิการเพิ่มเติมจะเอาอะไรบ้าง ก็ให้นำเสนอพี่มานะครับ แล้วเดี๋ยวพี่จะไปนำเสนอต่อฝ่ายบริหาร
แล้วโอทีนี่คือได้โอทีพิเศษกว่าของปกติป่ะคะ
ก็ถ้าเป็นวันวันเสาร์วันอาทิตย์ ปกติเนี่ยวันวันอาทิตย์เราให้อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวพี่จะไปเสนอนายว่าวันเสาร์เนี่ยจะขอพิเศษ น้องเห็นด้วยไหมครับ
พิเศษแค่ไหนอะคะพี่
ก็คืออาจจะปกติได้สองแรงใช่ไหมครับ อาจจะเป็นอาจจะเป็นสามแรงก่อน
สี่แรง อ๋อ สามแรงก่อน
ครับ
แล้วกลางคืนหนูกลับลำบากเนี่ยสี่ทุ่มเนี่ยแล้วอันตรายเงี้ยพี่มีรถไปส่งบ้านป่ะคะ
อ่าอันนี้เดี๋ยวจะนำเสนอเลยว่าต้องมีแน่นอนนะครับ
แล้วตอนเย็นหิวข้าวเงี้ยพี่ต้องมีข้าวเลี้ยงป่ะคะ
มีข้าวกล่องเลี้ยงครับ ครับมีข้าวกล่องเลี้ยงครับ
มีข้าวกล่องเลี้ยงด้วย
อันนี้คุยกันนายมาแล้ว แต่จริงๆไม่ได้คุยกันนะครับ
แล้วแต่อย่างสมมติสมมติว่ากลับกลับดึกเงี้ยแล้วถ้าเกิดสมมติว่าหนูเพลียเงี้ยแล้วตอนเช้ามาทำงานไม่ไหวมีที่นอนให้ที่โรงงานไหมคะ
ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่น้องจะต้องนำเสนอมาทั้งหมดนะครับ มีตัวแทนมาแล้วก็เดี๋ยวพี่จะนำนำเสนอนายอีกทีหนึ่ง
ระยะเวลาที่หนูจะต้องทำโอทีแบบนี้นานแค่ไหนคะ
เอ่อถ้าจะบอกเวลาเนี่ยมันคงยาก เพราะว่าช่วงนี้รถขายดีมากใช่ไหมครับ ถ้าพี่ไปบอกว่าสามเดือนแล้วมันไม่ใช่สามเดือน มันเป็นสี่เดือนห้าเดือนเนี่ย พี่ก็จะต่อไปพี่จะมาขออะไรน้องไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
แล้วพี่อะนำเสนอผู้ใหญ่ให้น้องอะให้ลูกน้องเนี่ยอะไรบ้างอะคะที่ที่ในใจพี่คิดอยู่แล้วว่าจะต้องให้น้องทำงานเพิ่มอะค่ะ
ในใจในใจนะครับในใจก็คือมีเรื่องเรื่องรถรับส่ง เรื่องที่พักนะครับ เรื่องโอทีพิเศษ แล้วก็เรื่องการสลับวันหยุด
อาหาร
แล้วก็อาหารครับ
แล้วเออนอกจากโอทีพิเศษแล้วเนี่ยค่ะพี่บอกว่าเพิ่มยอดขายตอนนี้ขายกระฉูดเลยใช่ไหมคะมันจะมีอะไรพิเศษนอกจากที่พวกหนูจะได้นอกจากโอทีบ้างที่ทำให้พี่ยอดขายเยอะขนาดเนี้ยโบนัสพิเศษปลายปีหรืออะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ต้องต้องให้พวกเราไปตกลงกันกันมา ว่าเราอยากจะได้พิเศษแค่ไหน เพราะว่าพี่ตอบแทนพวกเราไม่ได้ ก็คือมันต้องมาจากพวกเรา เราอยากได้ครึ่งเดือนหนึ่งเดือนสองเดือน ต้องเป็นมติมาจากพวกเราก่อนนำนำเสนอมา ถ้าอยู่ดีพี่จะพูดบอกนายครับ ขอสามเดือน แต่พวกเราอยากได้สี่เดือนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ มันก็ไม่มันก็ไม่ใช่ ก็ขอความให้เราไปคุยกันนะครับ ไปคุยกันมานำนำเสนอ
เป็นไงบ้างครับผู้จัดการตกลงได้ข้อสรุปยังไงบ้างครับ
เอ่อน้องๆเขาสรุปมาแล้วนะครับ
ครับ
เขายินดีที่จะช่วยทำโอเพิ่มนะครับ
ครับ
แต่เขามีข้อเสนอนะครับ
ครับ
ก็คือมีเรื่องหนึ่ง ถ้าเขากลับดึกเนี่ย
ครับ
ที่เขาทำงานชั่วโมงมากกว่าปกติเนี่ยเขาขอรถรับส่ง
ครับ ครับ
นะครับ และเรื่องที่สองเรื่องอาหาร
ครับ
อาหารเย็นนะครับช่วงเย็นเนี่ยที่ว่าเขาเคยต้องซื้อเองเนี่ย
ครับ ครับ
เขาขอให้เราช่วยสนับสนุนตรงนี้นะครับ
ครับ
และเรื่องที่สามเรื่อง โอ ที พิเศษ
ครับ
โอ ที พิเศษก็คือวันอาทิตย์
ครับ
จากเดิมนี่เราให้เขาสองแรงใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เขาอยากจะให้เพิ่มเป็นสามแรง
ครับ
นะครับ แล้วก็เรื่องโบนัส
ครับ
ส่วนเรื่องโบนัสเนี่ย เดี๋ยวน้องๆเขาจะไปคุยกันว่าเขาอยากจะจะให้บริษัทเนี่ยชดเชยเขาเท่าไหร่ในสิ่งที่เขาเสียไปในเรื่องของของวันหยุดนะครับ
ครับ
อันนี้นายคิดว่ายังไงครับ
ก็เอาเรื่องแรกก่อนนะครับหนึ่งเรื่องของรถรับส่งนะครับตอนนี้บริษัทก็มีรถตู้ให้อยู่แล้วนะครับก็ไอ้ตรงนี้ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าจะต้องอ่าต้องต้องต้องวางแผนกับฝ่ายคนนิดนึงนะฮะว่าเราจะมีแผนงานยังไงที่จะต้องเอ่อจัดการนะครับเพราะว่าคนอาจจะกลับดึกอาจจะกลับเลทอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องวางแผนตรงนี้นี่คุณต้องรับไปนะฮะ
ครับ
ได้ไหมครับ
ครับได้ครับ
โอเคต่อไปเรื่องอาหารนะครับเรื่องอาหารนี่เอ่อปกติบริษัทก็มีนโยบายเรื่องของให้อาหารฟรีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็มีเรื่องต้นทุนมากขึ้นถูกไหมฮะเราจะมีส่วนอะไรที่จะเพิ่มผลผลิตขึ้นมาช่วงนี้เพื่อให้มันมีต้นทุนในการบริหารต่ำลง
ผมผมมองว่าตัวเลขมันยังยังได้อยู่
อืม
นะครับ คือกำไรเราอาจจะลดลงนะครับ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เราได้ก็คือเราสามารถส่งมอบสินค้าให้ลูกค้าได้ทัน นั่นคือนั่นคือเป้าหมายของเราใช่ไหมครับ
ครับ
แต่กำไรเราอาจจะลดลง ไม่ไม่ไม่ได้ว่าขาดทุน
ครับ ครับ
เราแค่ขาดทุนกำไร
อืม
ผมเชื่อว่าเราเรายังไปได้ครับ
แล้วแล้วเราจะเพิ่มผลผลิตยังไงฮะเพื่อให้ต้นทุนตรงนี้น้อยลง
มันก็คือจริงๆผลผลิตเนี่ย ผลผลิตมันต้องทำทำตามทำตามสั่งอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
นะเพราะว่าเพราะว่าคุณอย่าลืมนะครับว่าโบนัสเนี่ย
อืม
มันผูกกับ เค พี ไอ ของคุณถูกปะ
ครับ
คุณอยู่ฝ่ายผลิตผมก็ต้องคาดหวังเรื่องของกำลังผลิตถูกไหมฮะกำลังผลิตคุณจะต้องอย่างน้อยเนี่ยเราก็ต้อง
ครับ
ได้ target ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วช่วงนี้เราจะมั่นใจได้ไงว่ามันจะต้องได้ผลผลิตตามประสิทธิภาพที่เราคาดหวังไว้
ครับ ก็จริงๆแล้วอันเนี้ยผมผมคิดว่าพวกเราทำกันได้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่ในแผนงานเนี่ยมันก็คือจะมาจากทางทีมผม
ครับ
แล้วก็พนักงานที่ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกัน
ครับ
เพราะว่าเราถามเขาแล้วเนี่ยเขาทำได้
อืม
นะครับ
โอเคครับก็โอเคเดี๋ยวผมรับข้อเสนอคุณนะครับแล้วเดี๋ยวผมขอตอบอีกวันนะครับ
ครับ
แต่หลักๆเนี่ยเท่าที่คุยจากกับกับคุณมาแล้วเนี่ยแผนงานก็โอเคนะครับ
ครับ
โอเค
มีอีกเรื่องหนึ่งครับนาย
ครับ
เรื่องบางคนอาจจะกลับบ้านดึกไม่ได้
ครับ
มีข้อเสนอว่าเรื่องที่พัก
ครับ
เขาอยากจะ พักที่โรงงานเลยนะครับ
ครับ
ไม่ทราบว่านาย พอจะช่วยตรงไหนได้บ้างไหมครับ
อ๋อในส่วนนี้เนี่ยฮะบริษัทมี เอ่อนโยบายเรื่องของของของเอ่อเงินช่วยเหลืออยู่นะครับบริษัทอาจจะให้เป็น ticket ไปแต่ในในการพัก ที่โรงงานเลยเนี่ยเราคงไม่สะดวกเพราะว่าโรงงานเราเป็นโรงงานผลิตนะครับการควบคุมเรื่องความปลอดภัยนะครับมันอาจจะมีปัญหาอันนี้คุณก็ต้องไปคุยกับลูกน้องว่า ตรงนี้เราคงอาจจะไม่ได้แต่ว่าในเรื่องของรถรับส่งเนี่ยเราอาจจะช่วยเขาได้นะครับในการบริหารตรงนี้
อืม
นะครับ โอเคแต่ผมมีมีคำถามกับคุณนิดนึง ในกรณีที่พนักงานเขาขาดลามาสายเนี่ยเนื่องจากยอดเยอะเนี่ยคุณจะมีแผนจัดการยังไง
ก็ก็เป็นไปตามระบบอะครับ ก็คือเราเราให้คุณแล้วเนี่ย ใช่ไหมครับ ก็คือถ้าถ้ามามาสายหรือหรือขาดโดยไม่ไม่มีเหตุผล
อืม
ก็ก็ตามระเบียบบริษัทนะครับเพราะถือว่าสิ่งที่เขาขอเนี่ยมันคือ
อืม
คุณประโยชน์ที่เขาจะได้รับมากกว่าปกติอยู่แล้วนะครับ
ครับก็เดี๋ยวนะครับก็ตอนนี้ผมมีอีกอีกเรื่องหนึ่ง ช่วงเนี้ยยอดมันเยอะผมเป็นห่วงเรื่องเครื่องจักรด้วยเครื่องจักรถ้าเสียเนี่ย อาจจะมีผลกับว่าคุณจะต้องเร่งผลิตมากกว่าเดิมเนี่ยคุณมีแผนงานยังไงฮะกรณีฉุกเฉินจริง
กรณีฉุกเฉินจริงๆตอนนี้เรามีเครื่องจักรสำรองอยู่ในไลน์อยู่แล้วนะครับ
ๆครับ
ไลน์ละหนึ่งหนึ่งชุด
ครับ
นะครับหมายความว่าถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาเนี่ยก็สามารถที่จะ backup ได้ทันที
ครับ
นะครับโดยที่ปัจจุบันเนี่ยเรามีแผน แผนงาน maintenance ตัวไอ้เครื่องจักรที่จะเอามาแทนนี่อยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นบอสไม่ต้องห่วงครับ
โอเคครับ โอเคครับ
ขอเสียงปรบมือครับผม